หลังจากที่เราทำการคลิกเปิดโปรแกรม AutoCAD สองพันยี่สิบสอง ขึ้นมาแล้ว เราก็จะเจอหน้าต่างตัวโปรแกรมเป็นสีเทาเข้มแบบนี้นะครับ ซึ่งหน้าต่างนี้จะอยู่ใน Drawing File Tab ที่ชื่อว่า Start ทีนี้เวลาที่เราจะทำการเปิดไฟล์หรือว่าสร้างไฟล์งานใหม่ เราก็สามารถคลิกเลือกได้ที่กล่องเครื่องมือตรงกล่องที่ชื่อว่า Open นะครับสำหรับการเปิดไฟล์ ส่วน New ตัวนี้จะใช้สำหรับการสร้างไฟล์งานใหม่ หรืออีกวิธีการหนึ่งนะครับ เราสามารถใช้ที่ตัวไอคอนข้างบนก็ได้นะครับ ก็จะมีรูปกระดาษ ที่ พอเราคลิกเข้าไปแล้วก็จะมีคำอธิบายว่าเป็น New นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัว Open ก็ได้ ทีนี้เรามาดูตรงนี้นะครับว่าใน Open มีอะไรบ้าง ให้เราคลิกที่ตัว ลูกศรเลื่อนลง ก็ดู ว่ามีเมนูอะไรอยู่นะครับ ตัวแรกก็คือตัว Open File Open File ก็จะใช้สำหรับการเปิดไฟล์ในคอมพิวเตอร์ที่เราใช้งานอยู่ หรือว่าจะเปิดไฟล์จากอุปกรณ์อื่นๆ เช่นอาจจะเป็นจากแฟลชไดรฟ์ก็ได้นะครับ ส่วนตัวที่สองนะครับ ก็จะเป็น Open Sheet Set ตัวนี้จะใช้สำหรับ แสดงกล่องโต้ตอบในการเปิดชุดแผ่นงานนะครับ ถ้าเราคลิกเข้าไปนะครับก็จะลิงก์ไปยังโฟลเดอร์ Set นะครับ ถัดมา จะเป็น Explorer Sample Drawing ตัวนี้จะใช้สำหรับการเข้าถึงตัวอย่างไฟล์งานที่ถูกติดตั้งมาพร้อมกับตัวโปรแกรม AutoCAD นะครับ เข้าไปดูนะครับ เราก็จะมีไฟล์งาน Sample ให้เราดูแบบนี้นะครับ ก็จะมีกลุ่มต่างๆ เพศ Visual นะครับ ตัว วี บี เอ Sheet Set ตัว Mechanical Sample นะครับ ว่าตัว Database Connectivity นี่ให้เราได้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ถัดมา กรณีที่เราจะสร้างไฟล์ใหม่ เราก็คลิกที่ New นะครับ ซึ่งพอคลิกเข้ามาแล้วจะมีอยู่สองอย่าง คือเรื่องของ Template กับเรื่องของ Sheet Set Template ที่ปรากฏอยู่ตรงนี้จะเป็น Template ที่เรา ที่เราเรียกใช้งานไปล่าสุดนะครับ ซึ่งในที่นี้ เราเรียกใช้งานล่าสุดก็มีอยู่สองตัว คือ acad iso dot dwt แล้วก็ acad dot dwt ส่วน ตัว Browse Template ตัวนี้ก็จะเป็นการเลือก Template ตัวอื่น นอกเหนือจากที่เราเคยใช้ไปแล้วนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือเรื่อง Get More Template Online ตัวนี้จะใช้สำหรับการดาวน์โหลดเทมเพลตเพิ่มเติมอื่นๆ ที่ไม่ได้ติดตั้งมาพร้อมกับโปรแกรมผ่านระบบออนไลน์นะครับ ส่วน Sheet Set ก็ก็จะมีอยู่ก็คือเรื่องของการสร้าง Sheet Set ใหม่นะครับ ที่เราสามารถคลิกสร้างสร้างใหม่ได้ ส่วนช่องตรงกลางตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น Recent อ่า Recent ก็จะเป็นแสดงผลไฟล์งานที่เราใช้งานไปครั้งล่าสุดนะครับซึ่งในที่นี้ก็จะมีชื่อนะครับ ชื่อของไฟล์งานที่เราใช้ไป เราใช้ไปวันที่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่ก็จะบอกทั้งหมดนะครับก็จะแสดงผลอยู่ตรงกลางตรงนี้ ส่วนด้านขวามือตรงนี้เราสามารถเชื่อมต่อไปยัง Account Autodesk ที่เราสมัครไว้ได้นะครับ กรณีที่เราจะเขียนแบบเสร็จแล้ว เราจะเซฟไปเก็บไว้บนคลาวด์ของตัว Autodesk ก็ได้นะครับแต่ว่าต้องต้อง sign in เข้าไปก่อนนะครับสำหรับการเปิดไฟล์งานแล้วก็สร้างไฟล์งานใหม่มีเท่านี้ครับ สวัสดีครับ